วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องที่องค์กรไทยตอนนี้เอ่อต้องการกันมากเลย ก็คือทักษะการแก้ปัญหาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลมาจากสองแหล่งนะครับ คือบทความเรื่องกรอบคิดกับทักษะในองค์กร แล้วก็มีงานวิจัย ที ดี อาร์ ไอ ที่เขาไปดูตลาดแรงงานไทยมา
และพอมาดูข้อมูลเชิงตัวเลขยิ่งชัดเลยค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ที ดี อาร์ ไอ ว่าไง
ค่ะ เขาไปวิเคราะห์ประกาศรับสมัครงานออนไลน์เกือบเกือบแสนสี่หมื่นตำแหน่งเลยนะคะ จาก สิบห้า เว็บไซต์ในช่วงไตรมาสแรกของปี หกเจ็ด นี้เอง และพบว่า สาม อันดับแรกของทักษะที่นายจ้างต้องการมากที่สุดคือ หนึ่ง ภาษาอังกฤษ อันนี้ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง ทักษะการสื่อสาร สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อันดับ สาม ตามมาติด ๆ เลยค่ะ คือทักษะการแก้ปัญหาที่ สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ นี่ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับทักษะที่ดูเหมือนจะเป็นเอ่อ soft skill พื้นฐานหรือเปล่า
สูงมากค่ะ มันสะท้อนชัดเจนเลยว่าในยุคที่แบบทุกอย่างมันซับซ้อนขึ้น เปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น องค์กรเขาต้องการคนที่ไม่ได้แค่ทำงานตามคำสั่งไปวันๆ
เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันจริง ๆ ครับผม เพราะว่าในการทำงานเนี่ยปัญหามันเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะ ที่ต้องเจอ แล้วข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ชัดครับว่า คนที่แก้ปัญหาเก่งเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่ทำงานดีขึ้นนะ แต่เหมือนจะได้อะไรที่มันมากกว่านั้นคือความไว้วางใจอะครับ ทั้งจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้า
อ๋อ ความไว้วางใจนี่เอง
ใช่ครับ แล้วมีอีกอย่างที่น่าสนใจคือ มันไปช่วยกระตุ้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย
จริงเหรอคะ ยังไงคะ
ก็เพราะว่าเวลาเจอปัญหา บ่อยครั้งมันเหมือนบังคับให้เราต้องเอ่อคิดนอกกรอบไงครับ หาทางออกใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องความไว้วางใจ ความคิดสร้างสรรค์ งั้นถ้าจะให้ชัดๆ เลยตามข้อมูลที่เรามีคำว่าทักษะการแก้ปัญหาจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ นอกจากแค่หาทางออกเจอ
ครับ คือมันไม่ใช่แค่หาทางออกเจออย่างเดียวนะครับ มันเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นความสามารถที่ครบวงจรมากกว่า ตั้งแต่การมองปัญหาวิเคราะห์สถานการณ์ที่มันอาจจะดูซับซ้อน แล้วก็ระบุให้ได้ว่าแก่นจริง ๆ ของปัญหามันคืออะไร ไม่ใช่แค่อาการที่เห็น รวมถึงการประเมินทางเลือกต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุด ลงมือทำเพื่อให้มันสำเร็จตามเป้าหมายให้ได้
ฟังดูแล้วมันมีหลาย step เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเออ ปัญหามาแล้วแก้เลย
ใช่ครับผม แต่เหมือนว่าข้อมูลที่เราดูมาจะเน้นเรื่องกรอบคิดหรือ mindset มากเป็นพิเศษเลยนะครับ ตรงนี้ดูสำคัญมากทำไมล่ะครับ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นหัวใจเลยก็ว่าได้นะ เพราะข้อมูลชี้ว่าปัญหาคลาสสิกที่เจอบ่อยๆ เลยคือ พอเจอปัญหาปุ๊บ หลายคนจะ เอ่อ หยุด
หยุดครับ รอถามหัวหน้า หรือรอให้คนอื่นมาบอกว่าต้องทำยังไงต่อดี กรอบคิดที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องเริ่มจากความเชื่อก่อน เชื่อว่าเราจัดการได้ แล้วก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นเจ้าของปัญหา หรือ ownership นะครับ
อ๋อ ownership
ครับ คือต้องรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องของเรา เราต้องริเริ่มคิด วิเคราะห์ หาวิธีด้วยตัวเองก่อน ไม่ใช่แบบปัดให้เป็นเรื่องคนอื่น หรือว่านั่งรออย่างเดียว ตรงนี้แหละครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่ทำให้คนคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมาได้
เข้าใจแล้วค่ะ การมี ownership นี่เองที่ทำให้เราไม่ผลักภาระ แล้วก็ไม่เฉื่อยชารอคนอื่น ทีนี้พอเรามีกรอบคิดที่พร้อมจะลุยกับปัญหาแล้ว มีเครื่องมือหรือว่าโมเดลอะไรที่เป็นรูปธรรมแนะนำไหมคะ ให้มันมีขั้นตอนชัดเจนขึ้น
มีครับ มีโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจ ชื่อว่า DAE Model
D A E
ง่ายๆเลยมีแค่ สาม ขั้นตอนหลัก ไม่ซับซ้อนแต่แบบทรงพลังมาก ขั้นแรก D คือ define the problem
Define นิยามปัญหา
ใช่ครับ นิยามปัญหาให้ชัดเจนก่อนเลย ว่าปัญหาจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่อาการผิวเผินที่เราเห็น อันนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ เพราะถ้าเรานิยามปัญหาผิดแต่แรก การแก้ที่เหลือมันก็จะผิดทิศทางไปหมด พอ define ชัดแล้ว ขั้นต่อมาคือ A analyze the cause
Analyze วิเคราะห์สาเหตุ
ถูกต้องครับ คือต้องขุดลงไปหาสาเหตุที่แท้จริง หรือ root cause ว่าทำไมปัญหานี้มันถึงเกิดขึ้น
หาต้นตอให้เจอ
ใช่ครับผม และสุดท้าย E คือ execute the solution
Execute ลงมือแก้ปัญหา
ครับ เมื่อเราเข้าใจปัญหาชัดเจน รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือวางแผน แล้วก็เอาทางแก้ไปปฏิบัติจริง
D A E นิยามวิเคราะห์ลงมือแก้ เรียบง่ายแต่ครอบคลุมดีจังเลยค่ะ
ครับ ที่โมเดลนี้มัน work มาก ๆ เพราะมันเหมือนบังคับให้เราต้องหยุดคิดอย่างเป็นระบบก่อน ก่อนที่จะรีบกระโจนไปหาทางแก้เลย ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนพลาดบ่อย
อ๋อ คือไม่ผลีผลามแก้ แต่ให้เข้าใจถ่องแท้ก่อน
ๆ ประมาณนั้นเลยครับทำให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น ไม่เสียเวลาเปล่า
สรุปแล้วการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ให้งานเสร็จ ๆ ไป แต่มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความไว้วางใจ แถมยังจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ได้อีก โดยพื้นฐานสำคัญก็คือต้องเริ่มที่กรอบคิดที่เชื่อมั่นในตัวเอง มี ownership กับปัญหา แล้วก็ค่อยเอาเครื่องมืออย่าง D A E Model มาช่วยให้กระบวนการมันเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่เป็นการยกระดับวิธีคิดวิธีทำงานที่ส่งผลต่อความก้าวหน้าของเราจริง ๆ
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย แล้วก็มีเอ่อประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะรู้ขั้นตอน D A E แล้ว หรือพยายามปรับกรอบคิดแล้วก็ตามเนี่ย มันอาจจะมีอุปนิสัยบางอย่าง หรือความเชื่ออะไรลึกๆในตัวเรา ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ ที่มันยังทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อสมอคอยถ่วงเราไว้นะครับทำให้เรายังไม่กล้าเผชิญหน้าหรือลงมือแก้ปัญหาอย่างเต็มที่จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะรู้ทันมันได้ยังไง
โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ให้กลับไปสำรวจตัวเองกันต่อ